ละ อันนี้จะไปไหน
ลอยกระทง
ลอยกระทง
แล้วมีไม่เอามาหรอ
ไปเป็นตียาย ร้องเพลงด้วย
ได้
Happy Birthday ล่วงหน้า
Happy birthday
เอาร้องเพลงสิ
ร้องสิร้องไม่แม่ร้องสิ
อธิษฐานสิจ๊ะ
Happy birthday to
Happy birthday
you เอ้ย
เอาให้ยายุทธร้อง
Happy birthday to you
เอาเอา
เป่าสิ เป่าสิ เป่า ไม่เป่าอ่ะ
ครับแม่มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกเมื่อเชื่อวันนะครับแม่
รวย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 
แล้วก็ให้พร
รวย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 
ลูกๆกลับมารวยๆนะครับแม่
เอารวยๆอย่างเดียวเลยใช่ไหม
รวยอย่างเดียวมีโชคมีลาภนะแม่นะ
โอ้ย
ไปเอา
ฮะ
มีด
ได้เวลากินแล้ว สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะฮะ อ่า ก็ผมไม่ได้บอกเมื่อวันก่อนนะฮะ ผมไม่ได้บอกเมื่อวานนะฮะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยยายเขามานะฮะ กูเมื่อวานกูง่วงกูเลยไม่ได้บอกใช่ไหมฮะ <laughs> กูว่ากูไม่ได้บอกนะ เออ ก็ เออ ยายเข้ามานะฮะ แล้ววันนี้คือไม่ใช่ วันนี้ไม่ใช่วันเกิดยายหรอกนะ แต่ว่า อืม มันแบบมัน มันแบบ เอ่อ ใกล้ๆวันเกิดยายแล้วไง แต่ว่า เอ่อ วันเกิดยายจริงๆอ่ะ คือคงไม่ได้กลับไปอยู่ไปบ้านนะ นี่คือวันสุดท้ายที่จะเจอยายก่อนวันเกิดยายนะ ก็เลย เอ่อ ฉลองมันตอนนี้เลยนะฮะ กินเค้กตอนนี้เลยนะฮะ แล้วก็กินไปหมดแล้วนะฮะ ที่เค้กส่วนใหญ่คือเขา เขาให้กูมาแล้ว เพราะว่าเขาแบ่ง เขาแบ่งกัน พวกนั้นเขาไม่กินอะไรกันเยอะอยู่แล้วนะ แต่ว่าผมกินเยอะนะฮะ ผมเลยมีพุงอันใหญ่แบบนี้ไงฮะ เอ้ย ไว้เล่นมาริโอแวร์ไปเยอะแยะยังไงก็ออกกำลังกายไม่พอที่ผมกินเข้าไปนะฮะ <laughs> โอ้ย จักรยานกูไม่มีเวลาขึ้นไปปั่นไอ้สัตว์ เอ้ย กูกะจะเริ่มปั่นตอน ตอนช่วง ตอนช่วงอะไรวะ ตอนช่วงไหนสักช่วงนึงกูกะจะเริ่มปั่น แต่ก็ไม่ได้ปั่นแต่ที่ตอนช่วงก่อนกูเริ่มเปิดช่อง YouTube เป็นหนึ่ง แต่ แต่ <laughs> พอกูเริ่มเปิดช่อง YouTube แล้วกูไม่มีเวลาเลยก็เลย ยัง ยังไขมันคอเลสเตอรอลในร่างกายเยอะแยะเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวกูเป็นเบาหวานนะไอ้เหี้ยโต โตแก่ๆตัวๆกันนะฮะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดกูแก่นะ <laughs> หวังว่ากูจะแก่นะฮะ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดแก่ก็หวังว่าจะไม่เป็นโรคเบาหวานนะ แต่กูเป็นแน่กูว่า เพราะว่ากูกินของหวานเยอะนะฮะ แต่นั่นแหละ <laughs> กูทำมือเลยกูเลย มิสเตอร์บีส <laughs> ไม่ใช่ เออ เออ นั่นแหละ เออ ใช่ นี่ นี่ กูหยิบมาไว้ตรงนี้นะ ผมซักเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ฮะ Sonic Superstar ซัก ซักแล้ว แล้วก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ เออ นี่ก็ เดี๋ยวขอลองใส่ดูแล้วกันนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ มาใส่ไลฟ์ ไลฟ์ไปใส่ไลฟ์เลยนะฮะ แต่ผมจะไม่ขอโชว์ข้างหน้าผมให้ดูแล้วกันนะฮะ อุ้ยอ่ะ มา ไม่ไม่อยากให้เห็นพุงนะฮะ ดูหลังกูไปนะฮะ <laughs> โอ้ยอย่า ดูสิ เป็นยังไง Sonic Superstar <laughs> มีแม่งเป็นภาษาไทยเลย Sonic Superstar Sonic Super Sonic Superstar กูว่ากูเอานิ้วชี้กลับด้านไม่เป็นไรนะฮะ นี่แหละฮะ <laughs> เสื้อที่กูได้มาฟรี เสื้อที่กูได้เพราะกูเล่นเก่ง <laughs> การถ่ายวิดีโอนั้นมีเหตุผล มามามาเพื่อเพื่อเพื่อแบบนี้ที่ผมถ่ายไปเพื่อว่าเพื่อเพื่อผมได้เสื้อฟรีมานะฮะ นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมเปิดช่อง YouTube ด้วยเกม Sonic Superstar นะฮะผมได้ได้เล่นเก่งนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเพราะเพราะว่ากูกูไม่ได้ทำลายอนาคตทำลายไม่ได้ทำนายอนาคตได้นะกูทำลายอนาคตก็ไม่ได้นะฮะ <laughs> ถ้ากูทำได้นี่คือกูคงจะเป็นสุดยอดสุดสุดยอด super villain นะฮะ super villain <laughs> ตัวร้ายของแท้นะฮะแล้วนะฮะเออ จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งตอนนี้ก็ render WarioWare ของพรุ่งนี้อยู่ก็เออเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เออใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องลงมาทำงานตอนบ่ายๆเพราะว่าเออพวกแม่ของโจเขาจะไปหาหมอเลยทุกอย่างนะก็เหลือตอนนั้นเหลือแต่พี่ปัดนะฮะผมก็เลยต้องลงไปเฝ้าร้านให้ก่อนนะฮะแต่นั่นแหละฮะเออ ก็นั่นแหละก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยว render อะไรเสร็จนี่เดี๋ยวผมก็คงไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็คงจะนอนแล้วนะฮะเออ ยังหรอกยังยังไม่นอน แต่อีกสักพักหนึ่ง <laughs> อีกสักพักหนึ่งก็นั่นแหละฮะเออแล้วถ้าไงผมขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะถ้าไงไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ โอ้ย Sonic Superstar